สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ DemonEye เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ มาเล่นตามปกตินะครับทุกคน <laughs> ซึ่งผมบอกเลยว่าเมื่อวาน
โดนเม็ดเดียวจัดกูใส่ตัว 1.0 มาเนี่ย
ผมไม่ได้บวก แต่วันนี้นี่ ผมมาบวกของจริงนะครับผมบอกเลย
เล่นอย่างโง่
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแอดมินจะเอาของแชร์ให้ผมหรือยังรู้สึกว่าจะยังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเล่นเซต300อีกเหมือนเดิมอ่ะทุกคน แอดมินเขาไม่ได้เอามาให้อ่ะผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ให้มานะครับเขาให้แต่ของเติมมาเนี่ยประเด็น แต่ก็มาของเติมก็ของเติมครับลุย ลุยโหลด ที่จริงโล่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับทุกคน แบบแทบจะไม่ต้องใช้เลย ต้องเปิดมาโครก่อนนี่ครับ แต่ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยผมปรับ full screen ไม่ได้ผมตอนนี้มันปรับ full screen อ่ะมันปรับไอ้นี่ไม่ได้นะครับทุกคน ปรับ Windows Mode เป็น แบบพับจอเล็กไม่ได้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะ ปึ๊บโอเค ตอนนี้ก็ทนหน้าจอดำอาจจะนิดหน่อยนะครับ เนี่ยผมกระตุกผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคนแม่งมันกระตุกมากอ่ะ ผมต้องปั๊มไปเรื่อยๆ <laughs> แบบเงียบกริบเงียบกริบเลย ปืนนี้ไม่ต่างกับปืนผมเลยนะทุกคนปืนห่างกันแค่1 damage นะครับ 1,000 damage ประมาณเนี้ย เท่าๆกับเซต300เลย เดี๋ยวออกไปข้างนอกเนาะผมว่าผมออกไปข้างนอกดีกว่า <coughs> โอกาสตายสูงสูง ก่อนจะออกไปก็ต้องกด เนี่ยผมกระตุกผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรอะทุกคน มันแบบ อยู่ดีมันก็กระตุกอะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ มันจะตบผมเปล่าวะ อุ้ยเนี่ยเกือบตายเพราะมันกระตุกเนี่ย ผมโคตรชิวอะวันนี้ ไงล่ะโดน300เข้าไป ตอนนี้จะตบนะครับถ้าผมโดนหัวคือผมพลาดเลยนะ อุ้ย เกือบแล้วไง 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 แม่งกระตุกทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะทำไมมันกระตุกอ่ะ ผมเล่นเซิร์ฟอื่นมันไม่กระตุกนะแต่แอดมินบอกตอนที่แอดมินเล่นก็ปกตินะครับ แต่เวลาผมเล่นทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันวะ แบบอยู่ดีๆมันก็กระตุกอ่ะ <laughs> ผมว่าผมมีพลาดแตกแน่ๆ เรียบร้อยครับ อุ้ย อันเนี้ย โอ้โหแม่งมันกระตุกว่ะผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงมันกระตุกอ่ะ แม่งผมหัวร้อนเพราะแบบเนี้ย ผมต้องปรับอะไรวะ อุ้ย อันนี้คืออ๋อสลับมุมอันนี้ปะใช่ใช่ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ โอเคเหมือนเดิมละ โอ้ผมเซ็งเลยว่ะทุกคนเพราะมันกระตุกนั่นแหละเนาะถ้ามันไม่กระตุกคือมันเล่นแบบผมเล่นได้สบายนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นมาบ่อยละแนวเนี้ย คือผมมาเซิร์ฟนี้บ่อยนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอก ผมแทบที่จะไม่ต้องเล็งอ่ะเพราะว่าผมเล่นเป็นแล้วนะครับแนวนี้ แต่ผมติดที่ผมกระตุกนะครับผมเลยตายไง มา เนี่ยเอาอีกแล้วอ่ะทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรวะแม่งหัวร้อนแล้ว แล้วก็เซิร์ฟฟาร์มนะครับทุกคนผมบอกไปก่อนว่าเซิร์ฟฟาร์ม มัน ยังไงวะมันมีถึงเวล6นะครับทุกคน มันมีถึงเวล6นะ โดนแบบนี้ผมไม่ไหวเลยทุกคนแม่ง เล่นยากมันไม่ได้เล่นยากหรอกมันผมกระตุกผมไปหาหนึ่งเนี่ยแล้วใครมันทักมาวะ อ๋อ ตอนนี้คือผมจะซื้อละไอ้ซื้อของนะครับทุกคนไม่ใช่ซื้อละหาซื้อของ นี่เขาเรียกอะไร แบบผม <laughs> แบบงงจัดนะครับว่ามันทำไมมันค้างไงผมไม่ค่อยอยากจะแจกของเท่าไหร่เลยนะ คือถ้าผมไม่กระตุกแม่งเล่นได้สบายเลย เอาตรงอันนี้ไม่ได้พูดยอตัวเองนะ เล่นได้จริง แต่มันกระตุกไงเพราะว่าแนวเนี้ย โดนหัวเม็ดเดียวนะครับคือถ้าไม่ปั๊มยาก็คือตายนะ เนี่ยถ้าไม่ปั๊มอาหารนะ ยังมีกระตุกผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะตรง <laughs> ผมลบโหลดใหม่นะทุกคน โดนอะไรเปล่าวะ เขาเล่นอะไรอ่ะจะเล่นเซตไหนจะเล่นเซตไหนโอ้เซตแชร์ว่ะผมไม่มีด้วย เอาอะไรเล่นดีวะ อ่ะผมให้เขาเล่นเซตแชร์แล้วผมเล่นอันนี้ไหมแต่มัน damage ปืนมัน50,000นะทุกคน เอ้ยปืนมัน50,000ผมว่าปืนไหนวะเอาปืนไหนปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ แล้วก็จะเป็นผมมีหัวตัวอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ผมมีหัวตัวอยู่ เล่นได้อยู่ แล้วก็เป็น กระเป๋าเนาะ โอเค อุ้ย เฮ้ยแม็กผิดแม็กวะแม็กอะไรวะ โอ้.50เกือบไปอีกแล้ว ไป100 นัดเลย เข้าไปก็ต้องปั๊มนะครับนะ เข้าหัวเรียบร้อย <laughs> เล่นง่ายมากนะครับแล้วก็สำหรับใครนะผมมีเทคนิคนะครับทุกคนก็คือทำยานะครับเรียงช่อง3ช่องนะครับแล้วก็จะเป็น ยังไงวะแล้วก็ทำเป็นมาโครอ่ะทุกคนกด3 4 5 3 4 5 3 4 5นะครับมันจะ แทบจะไม่ต้องใช้โล่นะครับเซิร์ฟนี้แนวนี้เขาไม่ใช้โล่กันหรอก โอเคมาอยากเล่นต่อวะแต่มันแบบผมกระตุกไง ถ้าออกไปแม่งก็ตายอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาเล่นปกติอ่ะผมงงมากเลยตอนนี้ <laughs> แบบ กูงงไงอย่างเงี้ยตอนนี้คือผมงงไง <laughs>
ไม่มีอ่ะ ต้นไม่มีอ่ะ
ทุกคนกระตุกไหม มีกระตุกไหมหรือว่าคอมผมกากวะ
ปากมึงตอแหล
นี่มัน
ปากมึงมันตอแหลไอ้เหี้ยนินจา
โอ้มึงอะมันกระจอก
มึงอะมันกระจอกไอ้ควาย
ไม่มีอ่ะ
ผมบอกเลยนะถ้ากูไม่กระตุกแม่งแบบเล่นสบายเลย
โกงเหรอวะ แค่ของโกงก็แพ้กูอะไอ้เหี้ย
โอ้ยมาเถอะมาเถอะมาเถอะถ้ากูไม่กระตุกลงก็แตกแค่นั้นแหละ
ก็มาดิ
ไอ้ที่หลายยิงก็
นินจาไม่ได้เก่งเลยนะเอ้ย
ปากกูก็อยากแตกเหมือนกันอะมาดิจัดให้กูหน่อยได้ไหมอะ
โอ้
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นะ
ย มา เฮ้ยแต่เป้าเท่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยแน่แน่เอาอีกแล้วกูค้างว่ะแม่ง โอ้แม่งผมค้างว่าผมหัวร้อนเพราะมันค้างเนี่ย โอ้ย แม่งหัวร้อนจัด ว้าย แม่ง ผมร้อนจัดเลยว่ะทุกคนตอนเนี้ยโอ้โหตีโคตรเยอะกูตีใครวะเนี่ยกูออกตีก่อนได้ไหม ตอนนี้ตีมันมีตีใครบ้างวะ แต่ผมต้องขอมีตี้ไว้ก่อนแหละเพราะว่าผมกระตุกนะทุกคน แม่งบ่นไปก็ไม่มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แต่ <laughs> โอ้ยมันหัวร้อนไงแล้วก็คนดูมันไม่สนุกด้วยไงใช่ปะ คนดูก็ไม่สนุกนะครับผมก็ไม่สนุกเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันค้าง เดี๋ยวมันเป็นว่าผมปั๊มมานี่วะ ไม่น่าใช่อ่ะ เอาละเอาละ เอาละกูเกือบตายอีกแล้ว โอ้ยกูจะตายกูค้าง โอ้ย โอ้แม่งวัดไม่ได้หรอกค้างอย่างเงี้ย เฟิร์สไปไหนวะ หัวร้อนว่ะ <coughs> จะร้องไห้ ทำอะไรก็กระตุกทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด ตึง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 จะทำยังไงดีเพราะมันกระตุกอย่างนี้ <laughs> กระตุก
อะไรอ่ะไอ้ชิ้นนั้นมีดาวกูไม่มีอ่ะ
เรียบร้อยใครโดนวะน่ะอันนี้ไอ้เฟิร์สป่ะ ไอ้เฟิร์สแตก ขอร้องเลยแค่อยากกระตุกอะตอนเนี้ย ขอแค่อย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยขนมเยอะจัด
รอก่อนแล้วกัน มันกระตุกเพราะหิมะบอกว่าไม่น่าใช่นะ ตกเพราะอะไรวะ ต้องหาทางแก้แล้วเนี่ยใครแก้เป็นสอนหน่อยนะทุกคนผมปรับยังไงมันก็กระตุกอยู่ดีอะ งงเลยเหมือนกัน ขอแค่โดนหัว <laughs> ตายแน่นอน แต่มาโคมันช่วยเยอะนะเอาจริงเลย อย่ากระตุกอย่ากระตุกอย่ากระตุกขอร้องช็อตนี้อย่ากระตุกเออสวย ขอร้องเลยว่าอย่ากระตุก ถ้าทุกคนอยากดูคลิปที่มันสนุก ทุกคนก็หาวิธีแก้มาให้ผมแล้วกันนะครับ ทุกคน <laughs> แล้วมันจะมันผมเรียกว่าแล้วมันจะมันเว้ย โถมันแบบเล่นแต่ข้างเซฟว่ะ ไม่มีใครออกมาว่ามีได้เนี่ย แต่ผมเอามันไม่ลงว่ะ มันก็มาโค้งกับผมอะ เฮ้ยค้าง โอ้ กูแพ้เฟิร์สอีกแล้วเนาะ เรียบร้อยเฟิร์สแตก สวย แนวนี้มันต้องเป็นแนวหลอยอะแบบทีเผลอแบบไม่ได้กดอาหารเนี้ย ยิงหัวไปเดียวนะเว้ย <laughs> มันไม่มีบังเกอร์ตั้งอ่ะ <laughs> แต่ตัวละครมันกระโดดสูงมาเล่นได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนรวมผม อุ้ย โอ้ ผมมันหัวร้อนจัดเลยเนาะทุกคนวันเนี้ย มันก็หัวร้อนทุกวันอ่ะ ผมปรับลองปรับมันนี่ดิลองปรับไฮ เปิง เตกปิดหิมะทุกคนไม่รู้ว่าปิดยังไงอ่ะ ลองปรับดูปรับแม่งมั่วๆเงี้ย ปรับไปผมว่าก็ไม่น่าได้เลยหรอก <laughs> เพราะว่ามันน่าจะกระตุกอยู่ดีแต่ถ้าไม่กระตุกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ของผมยังหมดแล้วไงประเด็นถ้ามันกระตุกอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ มาดีเนาะ แบบผมว่ามันกระตุกเพราะหิมะเว้ยใช่ผมไหม ไม่ก็น่าจะคอมกูแล้วแหละถ้าไม่ให้อย่างอื่นอ่ะ เอ้า เฮ้ยทำไมยิงหัวผมไม่เดียวอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไม่ได้ของไปเยอะแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเดิมเลย เฮ้ยไอ้เฟิร์สผมว่ามันไปห้อง1-1แน่นอนผมอยากไป1-1ว่ะแบบอย่างนี้ผมไม่ไหวมันกระตุก กระตุก จัดเลยแอดมินโอ้โห เซิร์ฟฟาร์มงั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนผมไม่ไหวจริงๆนะครับมันกระตุกผมหาวิธีแก้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะว่ายังไงผมก็มาบ่อยมากเซิร์ฟเนี้ยไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ